โอเค ตอนแรกนะก็ กะจะทำแค่คลิปสั้นๆให้แฟนๆเพจเนี่ยที่ติดตาม เรื่องจริงเกี่ยวกับการเมืองในประเทศไทย ใน Facebook ของรถฟังเฉยๆว่าเดี๋ยวจะขอตัวไปทำธุระเสร็จแล้วก็จะกลับมาพูดเรื่องการเมืองแต่ก่อนไปขอสักหน่อยเถอะนะเพราะว่า ไปทีหลายวันอยากจะขอบอกตัวการที่สนับสนุนม็อบกปปสนะกปปสกูเป็นประสาทเนี่ยแหละอยากจะบอกพวกมึงนะ อีเหยินนะอีเหยินมึงอะตัวการมึงอะเป็นตัวการหลักในการสนับสนุนม็อบกปปสแล้วก็มึงด้วยอีทอมลูตันนะ แล้วกูว่ามึงอะควรจะหยุดได้แล้วหยุดไอเทพได้แล้วเพราะว่าบ้านเมืองเดือดร้อนเสียหายแล้วมึงสองตัวพยายามจะปิดยังไงมันก็ปิดไม่มิดหรอกมึงคิดว่าคนไทยในประเทศเนี่ยเขาจะไม่ติดต่อกับคนไทยในต่างประเทศเลยเหรอว่าเกิดอะไรขึ้นถึงแม้มึงสองตัวจะพยายามให้ ICT บล็อกความจริงจากโลกภายนอก ไม่ให้คนไทยในประเทศรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ว่าใครอยู่เบื้องหลังม็อบกปปสของไอสัตว์นรกเทพใครๆเขาก็รู้ว่าเป็นมึงสองพี่น้อง มึงเห็นคนไทยฆ่ากันนะมึงยังไปแลดอินเดียมึงยังไปตอแหลที่ประเทศจีนมึงทำได้ยังไงมึงแดกภาษีคนไทยทั้งชาติอะ แล้วมึงเห็น คนไทยมาฆ่าฟันกันอะมึงถ่อหีไปเที่ยวแล่ๆต่างประเทศไปทำไมไม่ออกมาห้ามคนไทยฆ่ากันอะ ไหนทหารจะออกมาอีกนะทหารออกมา ป้องกันม็อบกบฏเผด็จการมึงทำอย่างนั้นได้ยังไงฮะ มึงละมันตัวจันไรของชาติเห็นคนไทยฆ่ากันแล้วมึงไม่ยอมออกมาห้ามแล้วตัวมึงนะเป็นคนอยู่เบื้องหลัง มึงอย่าบอกนะว่ามึงไม่ได้อยู่เบื้องหลังกูเนี่ยนั่งอ่านข่าว BBC สำนักข่าว ABC CNN เขาด่ามึงกันออกทั่วโลกกันไปหมดอ่ะหัดอายซะบ้าง เป็นลูกของไอ้บอดอ่ะ คนอื่นใครๆเขาก็รู้ฝรั่งเขาเขียนเฉาะเขาเขียนด่าและนี่หนังสือแฉตระกูลมึงนะจะออกมาเรียบร้อยแล้วตอนเดือนมีนาคมคุณแอนดิวเขาเขียนออกมาเรียบร้อยแล้วนะแฉตระกูลมึงอ่ะ มึงหัดอายซะบ้าง มึงหน้าด้านหน้าทนแดกภาษีคนไทยทั้งชาตินะแล้วมึงยังทำให้คนไทยทั้งชาติต้องมานั่งฆ่ากันเองอ่ะ เมื่อไหร่มึงจะสำนึกผิดบ้าง นี่พ่อมึงถ่ายทอดสันดานพ่อมึงมามากเลยอ่ะพอพ่อมึงฆ่าพี่เสร็จนะแล้วก็มาปล้นคนไทยแล้วก็แต่งตั้งอำมาตย์มาให้ขโมยทรัพยากรคนไทยของไปนะขโมยภาษีอากรคนไทยไปทุกอย่างนะแล้วก็สร้างกฎหมาย112ขึ้นมาแล้วพอ ยุค ไอทีรุ่งเรืองมึงก็สั่งให้ ICT ตามมาบล็อกความจริงมันเป็นไปไม่ได้แล้วทุกคนทั่วโลกเขารู้กันหมดแล้ว นะอย่าตอแหลอย่าสร้างภาพมันนักเลยมึงก็ไม่ได้ดีไปกว่าคนอื่นหรอกมึงมาเหี้ยสุดๆด้วยซ้ำ จะเอาอาวุธให้ทหารออกไปฆ่าคนไทยทำไมฮะมึงเห็นคนไทยตายคนไทยโดนถ่วงน้ำตายฆ่าฟันกันอ่ะมึงอยู่ได้ยังไงฮะไอสัตว์ มึงมีเงินไปจุกหีลูกหลานเหลนหลนก็ไม่หมดมึงเอาเงินที่พ่อมึงฝากไว้ในธนาคารทั่วโลกเนี่ยนะเอากลับมาให้คนไทยเพราะนั่นมันเป็นเงินภาษีของคนไทยมันไม่ใช่เป็นเงินภาษีของพวกมึงเลยมึงเอาเงินกลับมานะวิธีการแก้ปัญหากลับมาให้คนไทยทุกคนนะกระจายเงินของพ่อมึงเนี่ยที่รวยไปติดอันดับ หนึ่งของโลกมา5 ปีแล้วเนี่ยมึงเอาเงินกลับมาแล้วก็ให้รัฐบาลแบ่งสรรเงินของพ่อมึงอ่ะกระจายไปตามทุกจังหวัดนะแล้วก็ให้ เขาเอาเงินเหล่านี้ไปพัฒนาทุกหมู่บ้านทุกตำบลให้มันเจริญเท่าๆกับกรุงเทพ เพราะว่า ถ้ามึงไม่รู้จัก เอาทำอย่างเงี้ยกูว่าครั้งนี้มึงล้มแน่เพราะว่าคนไทยในเมืองนอกเขาก็พยายามติดต่อองค์การนานาชาตินะมีICC แล้วก็มีUN นะได้นั่นแหละทำไมถึง บันคีมูนของเกาหลีเขาจะมาเจรจากับมึงแต่มึงก็ตอแหลทำไมไปตอแหลต่างประเทศอะทำไมมึงไม่คุยกับ UN ล่ะ ฮะจะถอหีไปทำไมต่างประเทศน่ะคุยกับ UN สิว่าทำไมมึงทำอย่างนี้ทำไมมึงไม่ให้ประชาธิปไตยคนไทย ฮะมึงจะเป็นเผด็จการให้คนไทยมานั่งกราบตีนกราบ แต๊กมึงมันไม่ได้แล้วพวกมึงพ่อมึงต้องกราบตีนคนไทยเข้าใจไหมกูมาอยู่ที่อังกฤษเนี่ยจะบอกให้นะที่อังกฤษ คนทุกคนเนี่ยรักษาพยาบาลฟรีทุกชนชั้น เด็กๆได้รับการศึกษาฟรีหมด ประเทศเราสามารถทำได้ถ้าพ่อมึงเอาเงินทั่วโลกเนี่ยที่ฝากเอาไว้กลับมาให้คนไทยพ่อมึงไอ้บอดแหละกูหมายถึงพ่อมึงไอ้บอดแหละนั่นแหละ อีห้อยอีปากห้อยนะอีทอมมึงรีบไปบอกพ่อมึงเลยนะว่าเอาเงินกลับมาคืนคนไทยเพราะว่าตอนนี้เขาแฉมึงไปทั่วโลกแล้ว นะมึงอย่านึกว่าคนไทยในต่างประเทศเขาโง่นะเขารู้กันหมดแหละแล้วฝรั่งเขาก็รู้แล้วมึงคิดแต่ว่าคนไทยในต่างประเทศเขาจะไม่ไปบอกคนไทยในประเทศว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ ครอบครัวมึงมันเหี้ยไม่รู้จะเหี้ยยังไงนะสัตว์นรกมาเกิดจริงๆหนีขุมอเวจีมาเกิดจริงๆมึงออกมาเตือนได้แล้วว่าให้หยุดฆ่ากันให้ทหารหยุดออกมาทำร้ายคนเสื้อแดงนะแล้วมึงก็มอบประชาธิปไตยให้คนไทยทั้งชาติด้วย เพราะว่าต่อไปนี้ พวกกูคนไทยในต่างประเทศแล้วก็คนไทยในประเทศนะพวกกูไม่กลัวมึงอีกต่อไปแล้วเราข้ามผ่านความกลัวตอนนี้กูเห็นความจริงกูหูตาสว่างหมดถึงแม้มึงจะพยายามเอา112มาบล็อกนะมึงจะพยายามเอา ICT มาบล็อกแต่ยังไงความจริงมันก็คือความจริงที่หลีกหนีไปไม่ได้โอเคนะ แล้วครั้งหน้าถ้ากูกลับมากูจะไม่ด่าไอ้เทพเพราะไอ้เทพมันแค่เป็นขี้ข้าของมึงกูจะด่าพวกมึงแหละไอ้บอดแล้วก็จะด่าพวกมึงแหละไอ้ปากเจอไอ้ทอมมึงละ3ตัวละหยุดทำเหี้ยกับประเทศได้แล้ว ไม่งั้นกูจะด่ามึงแล้วมึงก็สั่งคนมาฆ่ากูด้วยนะเพราะกูไปบอกตำรวจแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ตามมึงไปตามสถานทูตไทยเลยว่าเป็นพวกมึงแหละมาทำร้ายกูไอ้เหี้ยนี่สารเลวทำเหี้ยกับคนไทยสารพัดไม่รู้จักอับจับอายคนต่างประเทศเขาเอาไปประจานอีก เหี้ยไม่รู้จะเหี้ยยังไงหน้าตาอับปีทำตัวเหี้ยหมาอีกเดี๋ยวมึงอีสัตว์เดี๋ยวครั้งหน้ากูมาด่ามึงต่ออีก